วันนี้เราจะมาพักกันที่ ราชบุรีหรือสวนผึ้งนี่เอง ที่นี่เขาเรียกรีสอร์ทชื่ออะไรนะคะ ที่รีสอร์ทนี้ชื่ออะไรนะคะ
บ้านอ้อมกอดขุนเขา
โอเค บ้านอ้อมกอดขุนเขาค่ะ เรามาดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงไปค่ะ ด้านในเราจะเป็นแบบมีกอล์ฟค่ะเข้าไปชมด้านในนะคะ ซึ่งมีพื้นที่เยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่ เราจะพักแถบนี้นะคะวันนี้
ต้นชู้นะครับ
อันนี้ของเราก็จะพัก ชื่อห้องราตรีนะคะทุกคนนี่เรามาดูด้านในกันนะคะ นี่แหละในพักห้องนี้จ้าเล็กๆเบาๆนะคะ
ที่จะ เราขับไปที่อุทยานแห่งชาตินี้เราจอดรถ
นี่ ก็จะเป็นสไตล์นี้
แล้วก็เดินเท้าเดินเข้าไปในป่าอย่างน้อยๆก็ประมาณ4 ชั่วโมง
ห้องก็น่ารัก น่ารักเลยแหละ
ก็จนกระทั่งอาทิตย์ตกดินไปแล้ว
ทุกคนคะ
ผมนึกว่าพ่อจะว่า
เดี๋ยวจะบอกว่าห้องหอมมา
แต่แล้วพ่อก็ทำท่าทางเหมือนพ่อหัวใจที่นอนไปทันก่อนมืดแน่ๆ
ก หอมยังกับแบบ อุ๊ย กลิ่นแบบ
คงต้องแข็งตายในตอนกลางดึกซะแล้ว
สปา
ยังไม่รวมถึงโอกาสที่อาจจะเจอหมาป่านั่นก็มี
มันหอมจริง น่ารักมาก อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นสไตล์สีเขียวเนี่ย
พ่อก็ถามผมว่า
อันนี้ห้องน้ำนะจ๊ะ
เราจะทำไงดีลูก
เธอ
และผม
เราจะบอกว่าห้องหอมแบบ
ก็สอน
หอมกลิ่นแบบ
ผมก็เลยคิดถึงชางเสือแพรเสมาเท่าที่
ดีอ่ะ
และตอบว่า สร้างขึ้นภายใน ว่าแล้วพวกเราสามคน
น่ารักน่ารักน่ารักเลยแหละ
เชื่อกันทันทีตั้งเพลิงตรงนั้นจะได้เป็นรังส่งเสบียงไปอีกหลังหนึ่งจากนั้นเราก็เก็บใบจากต้นสนมาปูไว้ที่หน้ารังของผึ้งนั้น
เล็กๆเบาๆแล้วแบบ
แล้วพ่อก็ถามว่า
น่ารักอ่ะ
อลันเราต้องการอะไรอีก ผมรู้ว่า
นี่นะคะ
ตอนนี้เราต้องการเข็มกับด้าย
ด้านนอกก็จะเป็นแบบสไตล์นี้เลย
และก็
นี่ทุกคน ข้างๆเขาก็จะเป็นดาดฟ้า ห้องเรามีดาดฟ้าด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูดาดฟ้ากันไหม ไป let's go เรากำลังจะขึ้นไปดูดาดฟ้าค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ไปค่ะ let's go ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นวิว นี่เห็นเปล่าเขาเธอ มันติดเขาจ้ะ เขาถึงเรียกชื่อว่าบ้านอ้อมกอดขุนเขานี่ นี่ก็จะเป็นสไตล์แบบ ชิลๆ เห็นวิวเขาค่ะ นี่คือดาดฟ้าข้างบนบ้านของเรานะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกิจกรรมยิงธนูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ทุกคนคะนี่เรากำลังจะไป
พี่เล็กลูกค้าน่าจะไปร้านกิจกรรมนะ
ยิงธนูจ้ะ ธนูจ้ะเราจะมาทำอะไรกันนะน้องเนิร์ด เราจะมายิงธนูกันค่ะทุกคนนะคะเรานั่งรถกอล์ฟมาเพื่อจะยิงธนูรถกอล์ฟวันนี้ซิ่งมากเลย ไปค่ะเราไปดูกัน ที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมนะคะนี่ค่ะยิงธน
เสียูตังค์เพิ่มปะเสียตังค์เพิ่ม
เสียตังค์นะคะ12ดอก100 บาทนะคะแล้วเขาก็จะมีอะไรนะ สระว่ายน้ำนะคะต่างๆเยอะเลยนะคะ อันนี้คือพื้นที่เขาก็เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนบ้านเขาก็จะมีเป็นบ้านพักหลังๆนะแต่วันนี้นันจองเป็นแบบ สไตล์แบบบังกะโลทุกคนจริงๆเราก็อยากจองเป็นหลังๆนะแต่เผอิญ หลังที่เราชอบมันเต็ม นี่ค่ะ เราจะมาลองกิจกรรมยิงธนูนะคะเดี๋ยวให้พี่เขาสอนไม่เคยยิงเหมือนกันครั้งแรกนะคะ12 ดอก 100 บาท เดี๋ยวให้เขาสอนนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะยิงเป็นยังไงไปเลย
สายสองจุดตรงกลาง มันมี mark ที่สายสองจุดครับ ขึ้นมาเลย ล็อกได้เสร็จแล้วเราใช้3 นิ้วข้อแรก เสร็จแล้วยกขึ้นมาระดับสายตาแขนซ้ายตึงเลยครับตึงไปก่อนที่จะวางเป้า
อันนี้เจาะถูกไหมคะ
ถูกแล้วครับถูกแล้ว วางเป้าที่จะยิงนะครับแขนซ้ายตึงไปเลยครับผม แล้วก็ง้างเข้าหาตัว ง้างมาได้อีกครับ ได้ไหว แล้วก็ปล่อย
อุ้ยเกือบแล้วเธอเกือบแล้ว
อุ้ย เนิร์ดเอาป่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปถ่ายเป้าใกล้ๆเอาใหม่
อุ้ย
ดี ขยับนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวพาวน โซนหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็เดิน
ได้ค่ะ ได้ค่ะอันนี้ก็จะมีแบบจักรยานนะคะเดี๋ยวคุณพี่เขาจะพาเราวนนะคะว่าทางรีสอร์ท มีอะไรบ้างนะคะเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยจ๋า นี่ เป็นอะไรนะคะลำธารหรืออะไรนะคะ
เป็นลำธาร
ลำธารธรรมชาติ
อุ้ยมีสายลุงด้วยเธอ
นะคะ
ตื่นเต้นกับเราเลยวะ
ดีค่ะ นี่ไงล่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่เป็นพักหลังๆนะที่แนนจองไว้แต่ว่าจองไม่ทันค่ะทุกคน ช่วงวันหยุด ก็จะที่พักเต็มนะคะ ให้รถกอล์ฟสลับกันนะคะ ขอโทษนะคะที่กล้องสั่นเพราะว่าต้องเอามือจับ กล้องนี่พี่ก็จะพาวนดูรอบๆคือสมชื่อจริงๆอ้อมกอดขุนเขาอ้อมกอดขุนเขาจริงๆหลายล้อมจริงๆนี่ดูนะเธอนี่เป็นที่พักอีกแบบหนึ่งเธอนี่แหละ เรามาดูข้างนี้ ย้ายมาดูข้างนี้ ไง ไง ไงล่ะ เออ นี่สวยมาก
สวยสวยสวย
สวยสวยสวยจริง สวยเนี่ยบ้านพักแบบเนี้ย ไงล่ะ
หัวติดภูเขาเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่พักติดภูเขาเลยจริงๆนี่ไงโอบขุนเขาจริงๆ เป็นไง ไง กว้างขวางเวอร์วัง
มีนกด้วย
ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ
ใช่มีนกด้วยอันนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าแล้วนะคะ นี่ reception จ้า ที่เรามาเมื่อเช้านะจ้าที่เรา reception จ้า นี่คือด้านหน้านะคะ ติดถนนใหญ่จ้ะ <laughs> ไง อากาศก็จะแบบ สดชื่นเนาะ
เออจำได้ฝนตกด้วยแหละ
ร่มรื่น ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็ฝนตกปล่อยๆจริงๆแล้วฝนตกก็ทำให้เรารู้สึกแบบดีเพราะว่าเรารู้สึก สดชื่นแบบ ธรรมชาติแบบจริงๆอะ เออธรรมชาติแบบจริงๆนะอีกรูปแบบหนึ่งเนาะรอบที่แล้วเราไปกาญใช่ป่ะ เออแต่กาญก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะเราไม่ต้องเดินค่ะมาที่นี่ <laughs> นั่งรถกอล์ฟอย่างเดียว โซนพูลวิลล่าค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นพูลวิลล่าเลยค่ะมีสระน้ำอยู่ด้านหน้ากับมีสระน้ำอยู่ในห้องอีกที่หนึ่งนี่พูลวิลล่าส่วนตัวใช่ อันนี้บอกแม่แล้วเนี่ย
สี่
นี่เราต้องเดินมาถ่ายตรงนี้ด้วยนะ ห้องทานตะวันนะคะเป็นห้องที่แบบขึ้นชื่อ นี่พูลวิลล่า เนี่ยห้องนี้นี่ไง
นี่จะเป็นหลังใหญ่สามห้องนอน
อันนี้3ห้องนอนทุกคน เป็นไงอ่ะดูวิวดูวิวพูลวิลล่าค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารเย็นและห้องอาหารเช้าค่ะ
โอเคยูขึ้นมาค่ะ ดูวิวข้างบนกันดีกว่าค่ะทุกคน โอ้โหวิวดีมาก อันนี้เรื่องจริง เย็นสบาย ใช่ใช่อันนี้เหมาะมาก โหอากาศแบบ ดีจริง แล้วก็สวยด้วยเนี่ย พื้นที่เขากว้างมากนะคะ ข้างบนลมแบบลมธรรมชาติมากอะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าแบบเช้ามากๆฝนตกปล่อยๆนิดหน่อยแต่ถือว่าแบบ บรรยากาศ โอเคเลยนะคะ
ใครสนใจก็มาพักได้ที่นี่นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ